ที่เราตามกันมาเจอศพปริศนา ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นศพปริศนาอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีครอบครัวออกมาให้เบาะแสว่าเขาสงสัยว่าเป็นแม่เขาที่หายตัวไปเดือนกว่าๆเป็นศพถูกฆ่ายัดกระสอบหรือไม่ เนี่ยศพที่ไปเจอก็คือเป็นศพเห็นบอกว่าเป็นผู้หญิงนะฮะศพผู้หญิงลักษณะก็คือตายมาร่วมเดือนแล้วอยู่ภายในกระสอบสีเขียว อยู่บริเวณริมถนนสายบ้านน้ำดิบกับตำบลทุ่งหลวงอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก เจ้าหน้าที่เองเข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าออกมาปุ๊บศพก็ใส่เสื้อลักษณะเหมือนเสื้อกีฬาอยู่ แล้วก็เบื้องต้นเองตอนนี้อยู่ระหว่างการพิสูจน์ DNA เนื่องจากเมื่อวานนี้มีครอบครัวของคุณมิเอใช่ไหม
ค่ะ
มิเอสาวที่หายตัวไปตั้งแต่วันที่เห็นบอกช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์คือเมื่อวานในข้อมูลมันคลาดเคลื่อนนิดนึง
อืม ค่ะ
หลายคนบอกว่าหายไปช่วงประมาณสักกลางเดือนกุมภาแต่วันนี้เราไปเจอพยานหนึ่งคนคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วตัวของมิเอที่หายไปเนี่ยคือต้องบอกนะวันนี้ยังไม่ยืนยันว่ามิเอใช่คนที่ถูกฆ่ายัดกระสอบหรือเปล่าแต่กำลังสงสัยว่ามิเออาจจะเป็นคนคนนี้แหละเนื่องจาก1ครอบครัวเขามีเสื้อ
อืม อืม ค่ะ
แบบที่ไปเจอที่ศพ
อืม
2ติดต่อไม่ได้เลยแล้ววันที่ติดต่อไม่ได้เห็นบอกล่าสุดณขณะนี้ที่พยานเห็นคือ4 กุมภาพันธ์68นะฮะแล้วมาเจอเนี่ยลักษณะก็คือศพเห็นบอกว่าศพก่อนหน้านี้ไปเจอก็คือช่วงประมาณ28 กุมภาถึงวันนี้1 มีนามิเอยังติดต่อไม่ได้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเรื่องของ DNA อยู่กลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้เห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่เองมีการคุมตัวบุคคลที่ไปสอบปากคำตั้งแต่เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาถ้าจำกันได้ก็จะมีคอกวัวจุดที่ตัวมิเอไปทำงานวันนี้ถ้ามิเอปรากฏตัวทุกอย่างจบเลย
อืม
เราไปล่ากันใหม่ว่าศพนั้นคือใครแต่ณวันนี้มิเอดันหายจากพื้นที่จุดที่เขาเคยอยู่ก็หายไปเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่เองมีการเรียกสอบปากคำเนี่ยหลากหลายคนมากๆคุณผู้ชมฮะแล้วก็หนึ่งคนคุณผู้ชมเห็นคุณเดชาใช่ไหม
ค่ะ อืม
เดชาคนนี้คือคนที่เป็นเจ้าของคอกวัวจุดที่มิเอไปทำงาน คุณผู้ชมล่าสุดวันนี้เราไปเจอคุณเดชามาฮะเปิดเดชาขึ้นมาหน่อยควบคู่กันมา วันนี้คุณเดชาให้ข้อมูลใหม่กับเราบอกเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นผมเองยอมรับว่ามิเอทำงานที่นี่แต่จริงๆแล้วมิเอเนี่ยก่อนจะหายไปถ้าจำกันได้มิเอมีการโทรศัพท์ให้ลูกมารับถูกไหม
อืม ค่ะ
แล้วลูกเขายังไม่ทันได้มารับปรากฏมิเอเดินออกจากสวนไปแล้วหายไปเลยจนในที่สุดคุณผู้ชมฮะวันนี้คุณเดชาพาเราไปชี้จุดข้างหลังสวนเขาเขาบอกเขากำลังสงสัยเดี๋ยวเปิดซ้ายมือเป็นภาพมุมสูงหน่อยได้ไหมที่วันนี้แนนสิกิตรีไปลงพื้นที่เขาบอกว่าผมกำลังสงสัยว่าถ้าไม่เจอมิเอแล้วมิเอเป็นศพจริงๆสันนิษฐานนะเป็นไปได้หรือเปล่ามิเอเขาออกไปกินเหล้าเพราะปกติเขามักจะเดินออกจากจุดที่ผมอยู่เนี่ยที่เขาทำงานตรงคอกวัวเนี่ยแล้วไปกินเหล้าคุณผู้ชมเห็นซ้ายมือใช่ไหมคอกวัวคือข้างล่างสุด
อืม อืม
แล้วเขานั่งเล่นกันก็คือตรงจุดที่เราชี้ตรงกลางจุดที่2ถัดออกไปเป็นยุ้งฉางจุดเนี้ยที่คุณเดชากำลังชี้ให้น้องแนนดูบอกว่าเนี่ยเขาเดินลัดเลาะยุ้งฉางตรงนี้ไปนี่แหละส่วนใหญ่คนงานจะนั่งเล่นกันแถวนี้และเขาก็จะลัดเลาะผ่านไร่ข้าวโพด
อืม
ไปถนนใหญ่หลังจากนั้นก็จะมีการไปที่วงเล่าซึ่งมันห่างออกไปหลายกิโลนะฮะแต่โดยปกติเขาก็จะเดินแบบนี้
อืม
อันนี้คุณเดชาว่าและคุณเดชาบอกก็ลองไปดูสิไปดูที่ วงเล่า
ค่ะ
ว่ารู้หรือเปล่าว่ามิเอไปไหนเอาฟังเสียงเดชาฮะ
ขอเงินใครอีกไหมคะ
ไปแล้วก็ไม่กลับมาเลยเมื่อก่อนจะเก็บฟาง
ค่ะ อ๋อเขาก็จะเดินจากกระท่อมที่เก็บฟางเนี่ยไปด้านหลัง
ครับ ไปนู่นน่ะ ข้ามฝายนั่นน่ะ
ค่ะ เดินไปคนเดียว
คนเดียว
แล้วเวลาเขาเดินเขาเมาไหมคะ
ไม่เมาเขา
ปกติ
ปกติ
ค่ะแล้วเดินไกลไหมกว่าจะไปทะลุถนน
ประมาณโลกว่า
ประมาณโลกว่าประมาณ
ไปวันที่1 กุมภา
อ๋อแต่ไม่ได้มาทำงานที่นี่เนาะ
ไม่ทำ
ก็คือมากินเหล้า
มากินเหล้าแล้ววันนั้นไม่เมาที่มันไปอ่ะ
ค่ะขอเงิน60 บาทแล้วก็ไป
ครับ
ออกไปประมาณกี่โมงพี่
ประมาณ5 โมงกว่า5 โมงเย็นอ่ะ
เวลาเดินจากตรงเนี้ยไปถนนใหญ่จะประมาณเท่าไหร่
ประมาณ10 กว่านาที
อ๋อ10 กว่านาที
ถึงแล้ว
แล้วอย่างวันที่ออกไปอ่ะมีใครอยู่ที่ฟาร์มที่คอกวัวบ้าง
ฮะ จากเวแม่ผม
ก็เห็นกันหมดทุกคน
ครับ
ซึ่งเจ้าตัวไม่ได้มีพิรุธ
ไม่มี
1 กุมภาเนาะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ไม่มาอีกเลย
ครับ
แล้ว
ผมเอาโทรศัพท์ผมอะให้โทรหาลูกก็มารับ
ปกติเห็นลูกแกบอกว่ากินเหล้าขาว กินครั้งหนึ่งนี่ขวดขนาดนี้
เรา กินทุกวันนะตอนอยู่กับผัวเขา
ค่ะ
เหล้ามีที่ไหนก็กินที่นั่นอะ
อ๋อแล้ว
แวะที่นั่นอะ
คุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้แนนพาเราไปดูตรงจุดนี้ด้วยเป็นจุดที่คาดการณ์กันว่าเขาเดินออกไป
ค่ะ อืม
ซึ่งถ้าเดินไปจริงๆถามว่าจะมีใครเห็นหรือเปล่าวันนี้แนนสิกิตรีลองพาไปสำรวจตอนเปิดภาพตอนแนนเดินดูก่อนก็ได้ฮะนี่มันจะเป็นไร่ข้าวโพด
อืม
คู่กับมุมสูงเนี่ยฮะ เขาก็จะเดินผ่านตรงนี้อันนี้ตัวของคุณเดชาบอกกับเราตอนแรกเรานึกว่าเขาออกข้างหน้าคอกวัวคุณผู้ชมเห็นใช่ปะขวามือถ้าเกิดออกข้างหน้าก็คือเดินลงข้างล่างล่างทีวีของคุณผู้ชมอ่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ถ้าผ่านมันเป็นเขตชุมชนแต่ปรากฏว่าวันนี้คุณเดชาบอกวันนั้นที่เห็นเขาคือเขาเดินออกข้างหลังเป็นไปได้หรือเปล่าไม่มีคนเห็นแล้วถ้าไปทางนี้มันไปถึงวงเล่าได้ซึ่งตัวของมิเอมักจะไปกินเหล้าอยู่แถวๆนั้นเดี๋ยวเราจะไปวงเล่าด้วยเดี๋ยวดูหน่อยวันนี้แนนซีกิตรีพาเราไปดูบอกว่าถ้าเดินลัดเลาะผ่านตรงจุดนี้มันต้องผ่านสวนชาวบ้านไปอีกประมาณ7 กิโลฮะกว่าจะไปถึงวงเล่าดูบรรยากาศหน่อยวันนี้แนนซีกิตรีเข้าไปสำรวจตรงจุดนี้มาให้เราดู
คุณผู้ชมคะดิฉันยืนอยู่บริเวณไร่ข้าวโพดนะคะซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังคอกวัวของนายเดชาและนายจะให้คุณผู้ชมนะคะได้ไปเห็นสถานที่จริงจุดสุดท้ายที่ทางเจ้าของคอกวัวนะคะบอกเบาะแสเราคุณผู้ชมจะเห็นว่าจุดตรงนั้นเป็นกระท่อมที่เก็บยุ้งฉางนะคะเป็นจุดสุดท้ายที่นายเดชาบอกว่าเห็นนางมิเออยู่บริเวณดังกล่าวก่อนที่จะเดินจากกระท่อมจุดนั้นค่ะเดินตรงมาลัดเลาะผ่านไร่ข้าวโพดแล้วก็มาตรงคันดินที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะไปออกถนนเส้นใหญ่ เบาะแสใหม่ล่าสุดเนี่ยบอกว่านางมิเอเดินเลาะเส้นทางธรรมชาตินะคะออกบริเวณหลังคอกวัวไม่ได้ออกด้านหน้าคอกวัวเพื่อที่จะไปทะลุ ถนนใหญ่นะคะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่น่าจะประมาณ 7-10 กิโลเมตรได้แต่ว่าคนที่นี่นะคะเขาก็บอกว่านางมิเอก็เดินเป็นประจำแบบนี้อยู่แล้วไม่ว่าบางครั้งก็อาจจะมีการเมาเหล้าบ้างหรือว่าปกติบ้างแต่วันนั้นนะคะทุกคนยืนยันว่านางมิเอไม่ได้เมาเหล้าแต่ว่าเป็นปกตินะคะ และคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นคนงานที่ใส่เสื้อน้ำเงินเป็นชาวเมียนมาของคอกวัวที่นี่ค่ะนั่งอยู่บริเวณดังกล่าวตรงนั้นคือจุดสุดท้ายที่ทุกคนในฟาร์มวัวนะคะเห็นว่านางมิเอเดินไปที่บริเวณนี้ก่อนที่จะขึ้นเขาลูกนี้นะคะแล้วก็ไปทะลุที่ถนนใหญ่ซึ่งนี่ถือว่าเป็นเบาะแสสำคัญที่ทางเจ้าของคอกวัวบอกกับเราแล้วก็ที่นี่เป็นสถานที่สุดท้ายที่มีพยานคดีที่ยืนยันว่าเห็นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เจ้าตัวจะหายตัวเป็นปริศนาร่วมเดือนค่ะ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเปิดภาพมุมสูง คู่กับผังข้อมูลนี้หน่อยได้ไหม
ค่ะ
ภาพมุมสูงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยลักษณะก็คือจุดคอกวัวนี่ผมตั้งต้นที่นี่ก่อนคุณเดชาให้สัมภาษณ์แล้วเดชาบอกกับเราว่าคนที่เห็นด้วยกับเขาณวันนั้นเนี่ยวันที่1 กุมภาพันธ์เป็นวันสุดท้ายที่มิเออยู่ที่คอกวัวก็มีการเดินลัดเลาะจุดนี้ไปแล้วกำลังระบุว่าไปที่วงเล่า ซ้ายมือเป็นมุมสูงฮะ คุณเดชาบอกวันนั้นที่มีคนอยู่นอกจากมิเอแล้วก็มีตัวของคุณเดชามีน้องของเขาก็คือจะถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็แม่ที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วย3คนนี้ตำรวจเรียกสอบแล้ว
อืม
คุณผู้ชมล่าสุดวันนี้กลับมาตรงนี้ฮะวันนี้เราไปเจอ1คนชื่อว่าคุณหนามเขารู้เรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากวันที่1 กุมภาเขาบอกว่าเขาเห็นมิเอเหมือนกัน
ค่ะ อืม
แล้วมิเอน่าจะไปวงเล่าจริงๆแต่วงเล่าที่ว่าเปิดภาพหนามขึ้นมาหน่อยฮะ
ค่ะ
คุณหนามบอกกับเราวันที่4 กุมภา ก่อนที่มิเอจะหายตัวไปตัวเองเนี่ยจำได้ว่าตัวมิเอไปกินเหล้าจริงถามว่ามิเอไปกินเหล้ากับใครบ้างคุณผู้ชมฮะเห็นบอกมิเอที่ไปกินเหล้าน่าจะไปกินทั้งหมด5คนด้วยกันคนที่ไปในวันนั้นมีอยู่ตามนี้เปิดผังข้อมูลวันที่4ขึ้นมานี่ฮะเป็น4 กุมภาแล้วนะ
ค่ะ
4 กุมภาคือวันสุดท้ายที่คนกำลังเห็นว่ามิเอไปกินเหล้าแล้ววันนี้พยานก็ชี้เป้าว่าน่าจะไปวงเล่าเราเลยไปหาคนที่รู้เรื่องวงเล่าเขาบอกกับเราบอกมีจะ คุณผู้ชมจำจะได้ใช่ไหม
อืม
จะคือคนอยู่ในวันที่1ด้วยนะ
ค่ะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับคนที่เป็นเจ้าของสวน
อืม
ใช่ไหม มีละเวลูกจ้างที่เมื่อวานเราได้สัมภาษณ์ไปแล้วมีคุณดามีกะลาและมีไข่ คุณผู้ชมประเด็นคือจะจริงๆเราก็เจอและได้สัมภาษณ์แต่จะไม่ได้พูดเรื่องวงเล่าให้เราฟังนะ
ค่ะ อืม
เราพยายามจะถามเขาบอกเดี๋ยวกระทบรูปคดี แต่อย่างนั้นอย่างนี้จะไปสอบแล้วอเวไปสอบแล้วกาลาล่าสุดเห็นบอกไปสอบแล้ว
ค่ะ
ดาก็สอบแล้ว
อืม
แต่มีหนึ่งคนหายตัวจากพื้นที่คือคนชื่อไข่คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ขวามือสุดเห็นตามผังข้อมูลวันนี้ผู้สื่อข่าวเราบอกแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะบอกว่าจริงๆแล้ว4 กุมภามิเอไปกินเหล้าจริงแล้วปรากฏหลังจากนั้นมิเอก็หายตัวไปอย่างปริศนาไม่มีใครเจอมิเออีกปรากฏหลังจากนั้นก็มาเจอว่าไข่ซึ่งเป็นผู้ชายหัวล้านมีหนวดมีเครา ดันหายจากพื้นที่อีกซึ่งไม่รู้จริงๆแล้วเขามีความเกี่ยวพันอะไรกับการที่ว่าไปเจอศพยัดกระสอบหรือเปล่า
อืม
แต่ดันหายไปไง ตอนนี้ข้อมูลชาวบ้านบอกเป็นไปได้ไหมตัวของมิเอเองเนี่ยเขาเมาแล้วเขามักจะเหมือนไปทำนองว่าเวลาเมาแล้วไปลักเล็กขโมยน้อยไปหยิบของคนนั้นคนนี้แล้วไปมีเรื่อง
อืม
แล้วถูกทำร้าย เป็นได้หรือเปล่าอันนี้แค่สันนิษฐานแต่ตำรวจเรียกสอบ4คนไข่ดันหายไปเอาฟังเสียงฮะ
มาวันหนึ่งน้อยก็ทะเลาะกับครอบครัว แกก็ ย้ายไปอยู่ที่ลุงจ๋อยลุงจันจอยอาจารย์ลุงจันนะที่ได้แฟนเป็นกะเหรี่ยงอ่ะน่าจะไปอยู่กันที่กับ น้องดาที่เห็นรูปเมื่อกี้แล้วน้องดานี่มีแฟนชื่อว่ากะลา กะลานี่เมื่อคืนนี่ผมก็กักตัวไว้แล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ไปเมื่อคืนละท่านรองสารวัตรแล้วก็มา ลองสืบนะ มาคุยกับผมนี่แหละผมก็บอกให้ว่าถ้าได้กะลาไปก็จะรู้ว่า น้องมิเอเนี่ย ไปกับใครเพราะกลุ่มนี้เป็นเพื่อนที่ขาโกงเหล้าด้วยกันไงเขาเพิ่งคบกันน่าจะได้อยู่ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์อะแล้วพฤติกรรมเขาแฟนใหม่แกรับไม่ได้เนื่องจากแกทานเหล้าหนักการอะไรทำงานอะไรเขาแกไม่ทำนะ เขาก็เอ้ยไม่ไหวแล้วงั้นเลี้ยงคนกินเหล้าจัดเงี้ยไม่ไหวเขาก็ขับไล่ออกไปเขาก็ไปกับผู้หญิงชื่อน้อยเนี่ย แกไปอยู่ที่ใกล้ๆสระน้ำนะทำเป็นอะไรเอากางเต็นท์อะไรนอนกันอยู่อย่างนั้นไง มีน้องดา มีกะลา มีอีกคนหนึ่งผมถามชื่อมาสืบมาแล้วเขาชื่อว่า จอเลไข่ เนี่ยคนที่มีเขาหัวล้านๆเนี่ยผิดสังเกตผมว่าไอ้นี่มันแปลกว่ะไอ้นี่มาอยู่ด้วยกะลาเป็นคนพูดว่าบอกผมว่า ไอ้น้องมิเอเนี่ย เดินทางไปกับ นามสมมุตินะพี่แดง ไปกับพี่แดง แล้วก็มีไอ้เขาอะที่มีหนวดหัวล้านๆนั่นไปด้วย มันไปน่าจะไปกัน นับแล้วน่าจะเป็น4 คนเอ๊ะน่าจะควบงอนทางฝั่งนู้นน่ะ เพราะว่าไร่ของแกมันอยู่ฝั่งนู้นด้วยไงหนึ่งยาเสพติดมีส่วนละ คือสองคือแกกินเหล้าเป็นประจำเลย และก็มีประวัติทางยาเสพติด และอาจจะมีประวัติอีกคนนึงที่มีเขาผมสืบมาเพื่อนที่เป็นกะเหรี่ยงด้วยกันเนี่ยพูดว่าคนนี้นี่เป็น ผู้คล้ายๆเป็นลักขโมยนะอยู่มาวันหนึ่ง
คุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่าหนึ่งคนดันหายไปเป็นคนในวงเล่า
ค่ะ
แล้วตำรวจกำลังตามตัวอยู่ถ้าพี่ไม่เกี่ยวข้องพี่ต้องรีบพบตำรวจถ้าไปธุระที่ไหนนะพี่ไข่คนหัวโล้นมีหนวดมีเคราหายจากพื้นที่แต่เบื้องต้นคุณผู้ชมฮะก่อนจะจบ วันนี้เรามีโอกาสได้เจอกับนายจะด้วยถูกปะ
ค่ะ
จะคือคนที่อยู่ทั้งสองวงก็คือวันที่1ที่คอกวัวและวันที่4
อืม
กุมภาก่อนจะหาย วันนี้จะฮะจะให้สัมภาษณ์กับเราบังเอิญวันนี้ตอนเราไปเจอจะนี่ตอนแนนไปเจอเขาไม่คุยกับแนนแล้วนะแต่วันนี้ตอนที่น้องแม็กไปเจอเขาดันคุยเราพยายามจะสอบถามทั้งเรื่องที่บอกพี่สรุปพี่ไปเจอมิเอแค่วันสุดท้ายคือวันที่1หรือเปล่า
อืม อืม
ผังข้อมูลวันที่1ขึ้นมาหน่อยฮะ1 กุมภาวันนั้นเขายืนยันว่าเขาอยู่ด้วยจริงๆเขาเจอจริงๆแล้ววันนั้นเขาเป็นพยานอยู่ด้วยเพราะพี่ชายเขาก็อยู่ถูกไหมคุณเดชา
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ปรากฏว่าเราก็สอบถามต่อนี่วันที่1นะจะยืนยันตัวเองว่าอยู่ปรากฏเปิดผังข้อมูลวันที่4ขึ้นมาหน่อยฮะ4
อืม
กุมภาจะดันไปอยู่ในวงเล่าตามพยานบอก
อืม
วันนี้เราถามจะบอกกลัวกระทบรูปคดี
ค่ะ
เรื่องบางเรื่องวันนี้คุณจะยังไม่ยอมพูด
อืมจะ
ฟังเสียงคุณจะหน่อยนิดหนึ่งฮะ
พูดไม่ได้มันเกี่ยวกับคดีอ่ะเดี๋ยวจะเสียผลของตำรวจเขา
อ๋อ
อืมครับ
ครับอ๋อเขาไม่มีที่อยู่เขามานอนมาอยู่ที่นี่ 3-4 วันแล้วก็กลับ ก็ออกไปครับ
อืมก็เที่ยวไปเที่ยวมา
ไป ไม่เคยมาครั้งเดียวก็ไป
มาครั้งเดียว
วันที่ 1อ่ะ
พี่เจอวันสุดท้ายคือวันที่1
อืม
วันที่ 1ก็มากินมานอนก็
กุมภา
3-4 วัน
3-4 วันก็มาครั้งแรกเลยก็คือ
ครั้งแรก
นอน3-4 วัน
ครับ เขาไม่มีค่ารถไปก็ไม่มีที่อยู่ที่กินก็มากินมานอนที่นี่แล้วก็ซักผ้าล้างจานทำกับข้าวเคยกินอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ
อ๋อ อ๋อเขาซักผ้าล้างจานทำข้าวให้เราแต่ว่าไม่ได้ช่วยเลี้ยงวัว
ไม่ช่วยเพราะผมเลี้ยงกับลูกน้องพี่ชายก็แม่ไม่ให้อยู่เขาไล่ออกไป
อ๋อแต่เราให้ ครับ
อ๋อพี่ชายกับแม่พี่เดชานะ
ครับ
ไม่ให้อยู่
อ๋อไม่ให้อยู่ก็แล้วไป
พออยู่เดี๋ยวจะพากันกินเหล้าอะไรอย่างนี้แหละ
อ๋อ
อ๋อ
ผมก็คนกินเหล้าเขาก็คนกินเหล้าแต่อยู่ที่นี่เขาไม่ได้กิน
ครับอ๋อทุกที่ไม่ได้กินเลย
เขามาใส่เขากลัวโดน พี่แม่ว่าไม่ให้อยู่ด้วยกันเนี่ยกินเหล้าพากันกินเหล้ากลัว
อ๋อ
เสียงานนะ
อ๋อกลัวจะเสียงาน
รู้จักกันมานานยังพี่
ก็รู้จักนานแล้วเพราะไร่เขาอยู่ที่นู่น
ออกมาก่อนลาอยู่ตรงนี้
หลายปีแล้วรู้จักกันแฟนเขาก็รู้จักเวลาเขาไป
อืม
แฟน
ไล่เขาก็เดินผ่านตรงนี้ผ่านนาเรา
อ๋อ พี่คำจันทร์นะ
คุณผู้ชมฮะกลับมาตรงนี้ วันนี้วงเล่าเราไปเจอคนที่รู้แต่เขาบอกมีคนหายหนึ่งคน
ค่ะ อืม
วันนี้เราเจอคนที่อยู่คอกวัวเป็นจุดที่คนหายใช้คำนี้แล้วกันคุณมิเอไปทำงานทั้งจะทั้งเดชาที่เป็นเจ้าของก็ออกมายืนยันว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวข้องเห็นครั้งสุดท้ายแล้วบอกไปวงเล่า ต่างคนโยนไปโยนกันมานะฮะล่าสุดวันนี้ตำรวจเรียกสอบ1คนฮะสภ.แม่สอดฮะมีการลงพื้นที่แล้วไปสอบปากคำที่บ้านของคนที่ชื่อเราเรียกนามสมมตินะชื่อว่านินนะนินตามข้อมูลบอกเป็นคนในชุมชนแล้วรู้จักกับนายจะ นายจะก็คือ เจ้าของคอกวัว
ค่ะ
แล้วเขาพักอาศัยก็อยู่ห่างจากคอกวัวประมาณ500 เมตร
อืม
วันนี้เองเนี่ยคุณนินบอกกับเราบอกว่ามิเอที่หายไปเอาตรงๆเขาเนี่ยเคยเห็นแค่อยู่ในชุมชนนั่นแหละแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเธอหายไปไหนแต่ก่อนที่ตัวของผู้หญิงคนนี้จะหายไปเขาดันบอกว่าเขาได้ยินเสียงใช่ไหมเป็นเสียงอะไรอ่ะ
ค่ะ เขาบอกว่าได้ยินเสียงคล้ายๆกับเป็นผู้ชายเนี่ยตะโกนไล่อีกคนหนึ่งให้ออกจากบ้านพักคือตัวเขาก็ไม่ฟันธงว่าเป็นเสียงใครแต่ว่าบ้านของเขาที่ใกล้ที่สุดเลยอ่ะก็คือคอกวัวของนายจะ ก็เลยเป็นไปได้หรือไม่ว่าเป็นเสียงของนายจะ
และอีกอย่างวันนี้ตำรวจไปเจอ กระสอบใช่ไหม
กระสอบสีเขียว
ก่อนมิเอจะหายเขาบอกเขาเคยเห็นและเขาได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
อืม
เหมือนผู้ชายกำลังไล่ตะเพิดผู้หญิงออกจากคอกขออภัยไล่ผู้หญิงออกจากพื้นที่
ค่ะ
ไม่รู้จากไหนนะ
อืม
ถามว่าบ้านพี่ใกล้ที่ไหนที่สุด ใกล้คอกวัว
อืม
พี่แกก็เลยบอกวันนี้ตำรวจมาสอบก็ให้ความเป็นธรรมแล้ววันนี้ตอนตำรวจไปสอบดันไปเจอถุงกระสอบอีกขวามือเปิดกระสอบที่เจอศพขึ้นมาหน่อยฮะกระสอบซ้ายมือที่เจอเป็นกระสอบสีเขียวมีลักษณะคล้ายๆกันเหลือเกินนี่กับกระสอบที่เจอศพ
อืม ค่ะ
แต่ไม่ได้บอกว่ามันคือยี่ห้อเดียวกันเหมือนกันเดะอะไรแบบนั้นนะ แต่ตำรวจดันไปถามไง
อืม
ตำรวจเขาก็ไปสอบถามบอกเฮ้ยพี่นินมีกระสอบกี่ใบเขาบอกว่ามี2ใบแล้ววันนี้เราเจอ2ใบครบถูกไหม
ค่ะ
เราก็ถามต่อจำได้แน่ใช่ไหมพี่ไม่ได้มีใครมาหยิบมาขโมยไปใช่ไหม
อืม
บ้านพี่ก็ดันใกล้จุดที่มิเอดันหายไงก็คือคอกวัว
ค่ะ
เนี่ยฮะแล้วกำลังสงสัยว่าผู้หญิงขวามือที่ยัดกระสอบอยู่เป็นมิเอหรือเปล่าแล้วจุดที่เขาหายดันมาเจอกระสอบ เนี่ยฮะ มันดูสัมพันธ์กันไปหมดแล้วดันได้ยินเสียงผู้หญิงกำลังทะเลาะกับผู้ชายผู้ชายไล่ออก จริงๆวันนี้พี่นินให้ข้อมูลบางอย่างเราพูดไม่ได้ดีกว่า
ค่ะ
เขาบอกว่า มันมีเรื่องเกี่ยวกับความสนิทสนมระหว่างผู้หญิงผู้ชายเกิดขึ้นในพื้นที่หรือไม่
อืม
แต่ให้ประเด็นทุกอย่างกับตำรวจไปหมดแล้ว เชื่อว่าอีกไม่นานตำรวจน่าจะได้คำตอบแล้วฮะฟังเสียงคุณนินนะพยานที่วันนี้ตำรวจดันไปเจอทั้งกระสอบแล้วได้ยินเสียงคนทะเลาะ
จ้ะ
เอออันนี้ปกติตอนที่เราได้มานี่เราใส่อะไรมันเป็นกระสอบน้ำตาลทรายใช่ไหมคะ
ที่
เราได้ยินเสียงทะเลาะกันนะคะช่วงกลางดึกหรือว่าช่วงกลางวันคะ
กลางคืน
กลางคืนเหรอคะ
ครับผม
เป็นเสียงทะเลาะกันของเสียงแบบผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเสียง
เสี ยงผู้ชายไล่มาประมาณนี้แหละอย่ามายุ่งบอกให้ออกไปประมาณนี้แหละ
แล้วได้ยินเสียงผู้หญิงไหม
ได้ยินแต่ไม่ชัดได้ยินแต่ไม่ค่อยชัดครับ
อืมแต่เราจำเสียงผู้ชายได้ว่าเป็นเสียงของนายจักร
ผมก็ไม่แน่นะเสียงมันตะโกนดังนะ แต่เขาแม่อาจจะมีอยู่หลายกลุ่มก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าคืนผมได้เคยได้ยินเสียงทะเลาะกันนะ
อืม ค่ะได้ยินครั้งเดียว
ประมาณ2 ครั้งได้อะ
อา สองครั้งแล้วได้ยินเสียงทำร้ายร่างกายกันไหมคะ
ไม่มีนะครับ
ค่ะ ค่ะจนถึงวันเนี้ยที่ตำรวจมาสอบถามข้อมูลกับพี่อะค่ะเราก็แบบเริ่มแบบเอะใจหรือว่าสงสัยเหมือนกันไหมว่า
สงสัยเหมือนกันว่าเคยได้ยินเสียงอยู่ แต่ผมก็ไม่แน่ไม่เคยถามไม่เคยคุยกับแกเรื่องนี้
อ่ะกลับมาคุณผู้ชมฮะ ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเสียงคนทะเลาะเดี๋ยวตำรวจไปว่ากันต่อ
ค่ะ
วันนี้ช่อง8แนนซิกิตรีก็ไปลงพื้นที่ดันมีคนบอกกับเราว่ามิเอคนที่สูญหายคนนี้แหละฮะคุณผู้ชม อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรเธอนะแต่คนในพื้นที่บอกว่าเธอชอบกินเหล้าแล้วเธอมักจะมีผู้ชายมาติดพันค่อนข้างจะเยอะแล้วเบื้องต้นกำลังสงสัยอีกประเด็นหนึ่งเพราะว่าเราไปเจอตัวพี่นินบอกมีเสียงผู้ชายผู้หญิงทะเลาะกันแล้วไล่ออกแล้วบอกมันน่าจะมีความสนิทสนมเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายผู้หญิง ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมฮะข้อมูลที่เราได้มาคือก่อนหน้านี้มิเอเขาเคยมีสามีและมีลูกแต่สามีเขาเสียไปแล้วอันนั้นคือคนแรกเลย
ค่ะ
เขาบอกมันมีผู้ชายที่มาติดพันมิเออยู่ประมาณ3คนด้วยกันไม่รวมสามีที่เสียชีวิตนะฮะเปิดผังข้อมูลขึ้นมาหน่อยเราขออนุญาต ขึ้นชื่อเฉพาะคนที่เราไปเจอ
ค่ะ
คนแรกที่เราไปเจอก็คือคุณติ๊ก คุณติ๊กคือ1คนที่เป็นอดีตแฟนและผู้ชายคนสนิทของพี่มิเอส่วนคนที่2กับคนที่3เขาบอกคนที่2เหมือนคบแล้วแยกกันแล้ว
ค่ะ
แล้วคนที่3ก็น่าจะเป็นคนที่พี่นิน
อืม
ได้ยินเสียงทะเลาะกันนั่นแหละ แต่ตำรวจกำลังไปสืบอยู่
ค่ะ
ว่าคนที่3คนนี้คือใคร ล่าสุดวันนี้เราเจอติ๊กก่อนติ๊กคืออดีตคนสนิทของมิเอติ๊กว่ายังไงบ้างฮะ
ตัวของติ๊กเองนะคะเขาก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก็เคยเจอกับมิเอค่ะก่อนหน้านี้ก็คือเจอที่บ้านพักมิเอขอมาพักที่บ้านของตัวเองตอนนั้นเนี่ยก็บอกมิเอไปว่าก็อยู่ได้แต่ว่าเรื่องของการดื่มเหล้าเนี่ยก็กินให้มันน้อยๆลงหน่อยเพราะอย่างที่รู้กันเขาบอกว่าคนในชุมชนก็บอกว่าพฤติกรรมของทางมิเอเนี่ยเป็นคนที่ติดเหล้ามากเลย ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ย จำไม่ได้นะว่ามันเป็นช่วงไหนเพราะว่ามันนานมาแล้วคือยืนยันเลยนะว่านานมาแล้วหลังจากที่มาอยู่กับตัวเองเนี่ยเขากินเหล้าทั้งวันทั้งคืนเลยตั้งวงเหล้ากันตลอดเลยอยู่ได้แค่ประมาณสัก 4-5 วันเท่านั้นแหละค่ะเริ่มทนพฤติกรรมไม่ไหวก็เลยบอกว่าให้ออกจากบ้านของเขาไป
คุณผู้ชมแสดงว่าพี่ติ๊กกำลังบอกว่าแกเลิกแล้วแกไม่ได้ไปเจอแล้วสำหรับคนที่ชื่อมิเอแต่ในอดีตเคยมาพักอาศัยอยู่ที่นี่จริงถูกไหมมานอนอยู่ด้วยมาเหมือนคบกันอะแต่มีพฤติกรรมคือกินเหล้า
ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วคุณผู้ชมเห็นข้อมูลไหม ก่อนที่จะหาย ก็บอกไปกินเหล้า
อืม
แล้วก็ดันมีคนได้ยินเสียงผู้หญิงผู้ชายตีกัน
ค่ะ
ไม่ได้บอกเป็นมิเอนะ แต่ข้อมูลมันวนอยู่แบบเนี้ยพี่ติ๊กบอกเขาชอบกินเหล้าจริงๆแต่ยืนยันผมไม่รู้เห็นเกี่ยวกับการหายตัวของเขาไปเพราะหลังจากเลิกกับผมก็ไปคบคนที่สองแล้วก็มีคนที่สามฟังเสียงฮะ
ตอนนั้น
ไม่รู้ครับ ไม่รู้เรื่องเลยครับไม่รู้
แล้ว เจอกันได้ยังไงคะ
ก็เขามาที่นี่ครับเพราะว่าคนนี้เขาแนะนำให้ ก็เลยสงสารเขาเนาะเพราะว่าเขาไม่มีที่อยู่ไม่มีที่อะไรไงก็เลยมาที่นี่ก็โอเค
ค่ะ
คิดว่าเขาใจดีแล้วบอกว่าให้เลิกเหล้านะโอเคเขาก็เลิกนะก็พอเลิกปุ๊บผ่านหน้าแป๊บเดียวเขาไปกินอีก นี่ไงแล้วเรารับได้ไหมถามเถอะเขารับไม่ได้ไงกินทุกวันทุกวันอะ แล้วก็ตื่นเช้ามา เราก็ลุกเข้าไฟก็เที่ยวไปกินเหล้าอีก กับแฟนคนนี้เจ้านี้นะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้พูดไงก็ว่าสิ้นใจแล้ว ออกไปเถอะจากชีวิตเราจ้ะ ตอนนั้นแกก็ออกไปไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนนะแค่นั้น
ค่ะอืม
แล้วพวกเราก็แบบนี้แหละ
ค่ะ
บอกว่าไม่รู้
หลังจากนั้นเนี่ยเราพอทราบไหมว่าเขาอะไปอยู่กับใครหรือว่าไป
ก็ไม่รู้ไง
นั่งเล่นที่บ้านคอกวัวของนายจักรได้ยังไง
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
ไม่ทราบ
ไม่ทราบเลยเพราะว่าออกไปจากนี่แล้วเพราะว่าเราตัดสินใจแล้วว่าไม่รู้เลยเราก็ไปทำไฟเรื่อยๆไปทำไม้ต้านบ้าง
ค่ะ
ทำห้อยวงบ้างไงเราเป็นช่างไฟงั้นเราไปเรื่อยๆไง
เราทราบประวัติเพื่อนของพี่มิเอไหมคะที่ว่าจะมีทั้งป้าดาแล้วก็ป้าน้อย
ไม่รู้หรอก พอเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครกับชีวิตยังไง
ส่วนใหญ่เขาบอกเขาไม่รู้แล้วว่าประวัติชีวิตตอนล่าสุดก่อนจะหายเป็นยังไงแต่ก่อนหน้านี้ขี้เหล้าชอบกินเหล้าจริงๆกลับมาคุณผู้ชมฮะแล้วล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวเราไปลงพื้นที่มาเห็นบอกจริงๆในชุมชนมันมีภาพกล้องวงจรปิดนะแต่วงจรปิดที่มีมันดันบันทึกได้แค่ประมาณ3วันเท่านั้นเองอะลองไปดูหน่อยก็ได้ฮะบ้านหลังหนึ่งในชุมชนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีคนเข้าออกหรือผ่านตรงจุดนี้
ค่ะ อืม อืม
เอาง่ายๆถ้าเกิดว่าเรากำลังจะไปดูว่ามีใครลักษณะคือขนพวกกระสอบหรือเปล่าหรือมิเอเดินผ่านบ้างไหมในช่วงวันต้นเดือนกุมภาวงจรปิดที่เห็นเนี่ยมันจะเห็นแค่แบบเหมือนลักษณะก็คือเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้แค่ล่าสุดคือ3วันที่แล้ว
ค่ะ อืม
28 กุมภามันก็เลยไม่ย้อนบันทึกกลับไปในช่วงเวลาที่ตัวของมิเอหาย
ค่ะ
แล้วก็ช่วงเวลาที่ไปเจอกระสอบ ล่าสุดคุณผู้ชมวันนี้เราไปเจอที่อยู่ของมิเอก่อนจะหายไปปกติถ้าเขาไม่อยู่บ้านเขามักจะอยู่ที่สวนของลุงจันทร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือลุงจันเนี่ยบอกกับเราว่าตัวของมิเอเนี่ยปกติก็ชอบมาพักที่บ้านของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ คือถามว่าล่าสุดมาเมื่อไหร่ เขาบอกว่าน่าจะประมาณวันที่ 23 ถึง 24 มกราคมเนี่ยมาตั้งวงแล้วก็กินเหล้ากันที่นี่ หลังจากนั้นเขาบอกว่าก็ไม่รู้จริงๆนะว่าหายไปที่ไหน พฤติกรรมของมิเอเนี่ยส่วนใหญ่จะมานอนกันอยู่บริเวณริมสระในไร่
มันจะมีภาพจุดนอนเขาด้วยอ่ะนี่เขาพาไปชี้ดูฮะแล้ววันนี้จริงๆทรัพย์สินพวกข้าวของเนี่ยเปิดเต็มจอก็ได้
อืม
ข้าวของของมิเอก็ยังอยู่นะแล้วจริงๆเราไปเจอกางเกงวอร์มด้วยฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมมันมีกางเกงวอร์มตากอยู่อ่ะนี่คือของนะ
อืม
เป็นจุดที่มิเอเคยมาอาศัยมานอนอยู่เราถามว่าตั้งแต่ที่มิเอหายไปเขาบอกหายไปช่วงต้นเดือนกุมภาลุงจันทร์มิเอกลับมาบ้างหรือเปล่าเห็นบอกไม่มาอีกเลยใช่ไหมนี่กางเกง่วอร์มฮะ
ใช
เพราะว่าที่ศพเห็นบอกว่าเจอเสื้อพละและลักษณะกางเกงด้วยใช่ไหม
ค่ะ
คล้ายๆกับกางเกงวอร์ม
อืม
นี่และนี่คือเสื้อผ้าที่ไปเจอยังอยู่ที่นี่ลุงจันทร์บอกก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนเขามาขออยู่ก็ให้อยู่ฟังเสียงลุงจันทร์นะ
สีเขียว ถามว่าอะไรบ้างคะ
ก็ถามว่ามันมาเคยมาอยู่นี่ว่า แล้วบอกเคย
อืม
แต่มันมาเนี่ยมันที่มันมานอนในคืนน่ะมาด้วยเหตุผลใดอันนี้เขาบอกฮู้เพราะว่า เขาเนี่ยผมมีส่วนหู้ส่วนร่องกับไผ่อะ
อืม อืมปกติแล้วอะลุงเคยเห็นมิเอไหม
เคยเห็นมันก็อยู่บ้านจกโป๊กคณะหมู่สองบ้านพญาพิษแล้ว
ค่ะมิเอเคยมานอนที่นี่ไหมคะ
มานอนคืนเดียวเนี่ยเดี๋ยววันที่24 24 25 มกราคมนั่นน่ะคืนเดียวปืนก็ลำไยนะ
อืมตอนที่เขามานอนที่เนี่ยค่ะเขามากับใครบ้างมีใคร
มาคนเดียว
เนาะ มาขอนอน
มาขอนอนมันมามืดแล้วนะมาแล้วไปตั้งหน้าไม่ได้ละ
อืมปกติเขามา
แต่ว่ามันมานอนกับลุงมันจมูกมันมีอย่างคนอยู่
ค่ะ
มันนอนก็จมูกมันอยู่ก็จมูกกินก็จมูก
อืม
แต่ก็ลุงมาสอบ
ปกติเขาชอบเดินเหรอเดินลัดเลาะ
นิสัยชอบเดินเพราะเขาไม่มีรถอันนี้ชาวบ้านบอกกลับมาฮะเขาไม่ได้กลับไปที่พักเขาอีกนะฮะ
อืม
เดี๋ยวตำรวจน่าจะไปติดตามต่อประเด็นเรื่องเสียงทะเลาะกับเรื่องของประเด็นชู้สาวน่าจะเป็นประเด็นจุดน่าสนใจและดันมีหนึ่งคนในวงเล่าก็หายตัวไปด้วย
อืม ค่ะ